เราทุกคนมีจิตวิญญาณ ซึ่งมีอัตลักษณ์ลักษณะเฉพาะ เราทุกคนมีอาวุธมาคนละอย่าง เพื่อมาทำอะไรบางอย่างบนโลกใบนี้ ทุกคนมีเป้าหมายของชีวิต แล้วแต่แต่ละคนจะถือพันธกิจที่จะมาทำอะไรบางสิ่ง ที่ประกอบไปด้วยความรักให้แก่โลกใบนี้ เราทุกคนล้วนมีจิตวิญญาณที่มีอัตลักษณ์ดั้งเดิมที่เร้นอยู่ภายในกันทุกคน และตัวจิตวิญญาณภายในนี้เองที่เป็นสะพานเชื่อมกับแหล่งข้อมูลหรือต้นกำเนิดความรู้ทั้งมวลในจักรวาล การเข้าถึงความรู้ผ่านจิตวิญญาณภายใน ด้วยอัตลักษณ์ที่เฉพาะตัวของแต่ละคน โดยปกติกระบวนการเรียนรู้ของมนุษย์ มีอยู่สองวิธีด้วยกัน คือการรู้จากภายนอก โดยอาศัยช่องทางการรับรู้ที่เรามีอยู่เช่น การได้ฟัง การได้เห็น การได้ดม การได้ชิม การได้สัมผัส รวมถึงการประมวล การวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้นั้นด้วยหลักเหตุผล จะได้ชุดความรู้ขึ้นมาอีกหนึ่งชุด เรียกกระบวนการนี้ว่า การรู้จากภายนอก ส่วนวิธีการที่สอง การรู้จากภายใน ในอดีตมีบุคคลสำคัญมากมาย ใช้วิธีการนี้เพื่อเข้าถึงความรู้ใหม่ๆ ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลก เช่น นักวิทยาศาสตร์ นักศิลปะ นักกวี โดยพวกเขาก็จะนิยามกระบวนการนี้ตามความเข้าใจณเวลานั้นเช่น เรียกว่าแรงบันดาลใจ สัญชาตญาณ ความคิดผุด หรือปัญญาญาณ ทั้งหมดนี้เรียกว่าการรู้จากภายใน ทุกคนสามารถใช้หลักการนี้ทำให้เกิดศักยภาพของตนเองอย่างสูงสุดได้ เพียงแต่ต้องรู้ว่าที่มาของการรู้นี้มาจากไหน และมีปัจจัยอะไรบ้าง ที่ทำให้สามารถเข้าถึงมันได้ หากเราสามารถเข้าถึงการรู้จากภายใน มันจะเป็นการรู้ที่ยิ่งกว่าการรู้ทั้งปวง เราจะรู้จักอัตลักษณ์ของเรา เราจะรู้บทบาทที่แท้จริงของเรา มันจะไม่เหมือนกับการรู้ใดๆ โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเพื่อเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ ยุคแห่งความรุ่งเรืองทางจิตวิญญาณ ยุคแห่งความศิวิไลย์ ขณะนี้ได้มีคนจำนวนมาก เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างกันแล้ว เพราะการปรับเปลี่ยนหรือฟื้นฟูนี้ ไม่ใช่มาจากใครคนใดคนหนึ่ง ช่วงเวลานี้จึงมีความสำคัญระดับจักรวาล เพียงแต่ต้องการการเชื่อมโยง และทำให้กระแสนี้ มีพลังมากกว่านี้ กระแสแห่งยุคสมัยนี้ มีนิยามว่า การสร้างอารยธรรมแห่งความเมตตา หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า Areeya Metaya ต่อไปนี้ขอให้เข้าใจตรงกันว่า Areeya Metaya ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่หนังสือนวนิยาย แต่เป็นใครก็ตามที่กำลังทำเรื่องเหล่านี้ ใครก็ตามที่กำลังแสดงปรากฏการณ์แห่งการฟื้นฟูโลก ใครก็ตามที่สัมผัสกับกระแสแห่งจักรวาลนี้แล้ว ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างเป็นรูปธรรม เขาคนนั้นได้ชื่อว่าเป็น Areeya Metaya